วันนี้แวะซื้อกับข้าวมาให้พ่อแก่แม่แก่ค่ะกำลังนั่งสานเขาเรียกว่าอะไรนะกระด้งตะแกรงอะไรสักอย่างนี่แหละแต่รู้ว่าเห็นนั่งทำอย่างเงี้ยโทรมาหาทีไรก็นั่งทำอยู่แต่อย่างเงี้ยทั้งวันส่วนพ่อแก่ก็ไม่ต่างกันนั่งทำไม้กวาดไม้กวาดก้านมะพร้าวหรือไม้กวาดทางมะพร้าวอะไรนี่แหละ
ไม่ได้ทำแค่แล้วไง หรือรอออเดอร์
ออเดอร์ยังไม่มา ไม้
พ่อแก่แกรับทำแคร่ไม้ไผ่ด้วยนะขยันจริงๆกำไร50-60 บาทเท่านั้นแหละกว่าจะได้แต่ละอันโรงงานนี้ผลิตช้าค่ะด้วยความที่ว่าพนักงานอายุเกิน60ไปแล้วจะเช้าจะเย็นก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยที่เดิมทั้งวันทั้งวันคือทั้งวันจริงๆนะเช้าโทรมาก็อยู่ตรงเนี้ยกลางวันกินข้าวยังก็อยู่ตรงเนี้ยเย็นกลับมายังนั่งอยู่ที่เดิม
อ๋อนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว นั่นเสร็จแล้ว
ใบเท่าไหร่เนี่ย
130
ทำครึ่งวันค่อนวันเนี่ยนะ รวยแย่เลยเก็บเงินไม่ทันเลยทีเนี้ย